สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาอีกแล้ววันนี้มากินส้มตำ พร้อมด้วยน้องแมว น้องแมวน้องหมาเต็มเลย เต็มบ้าน อยู่กับแมวกับหมา ทำส้มตำกินเองเหมือนเดิม อยากกินส้มตำ เก็บใบนี่ก็เก็บมาจากที่ ข้างบ้านปลูกเอง ผักปลูกเอง ผักปลูกเอง กินกับขนมจีน ขนมจีนไม่ได้กินอะไรเยอะเลย ส้มตำอย่างเดียว ส้มตำใส่ ส้มตำใส่ปลาย่างกับ ไส้กรอก จีน อืม แมวเหงาแล้ว เหลือแมวสามตัวยังไม่ได้ทำหมันเลยเหงา อ้าว <laughs> ดังไปหมดเหมือนสวนสัตว์ แมว แมวเอ้ย แมวเอ้ย ส้มตำกินเองสบายใจ มาละ ที่รักซื้อมา บางคนกินไม่ได้นะผม เรากินได้หมด แมว แมว แมวอยู่หลังเนื้อผ้า วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่อง สมัครไปกับ youpik กับแอป youpik อ่ะ ไม่เคยทำเหมือนกันเนาะ ก็สมัครไปไปลองสมัครดู เห็นใน YouTube เขาเหมือนกันแหละ ก็ไม่รู้หรอกว่า youpik คืออะไร ลองไปสมัครดู เออเว้ย สมัครแล้วสมัครใหม่ ไปช่วงโปรพอดี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็เป็น Youpiker เลย Youpiker เขาก็ได้ สิทธิเยอะแยะนะ สมัครแล้วอะ สมัครใหม่ก็ได้สามสิบสามสิบ เอาโค้ดคนอื่นมาใส่ รายได้ดีแหละ ใครมีเพื่อนเยอะ รายได้ก็โอเคอยู่ เงินเข้า เงินเข้าตลอดอะ ถ้าใครทำได้เนาะ ใครทำได้อะ โอเค มีเพื่อนเยอะ บอกเพื่อนเยอะๆ บอกเพื่อนไปต่อ คนหนึ่งถ้าเขาสมัครเป็น Youpiker ก็เราก็ได้สองร้อยห้าสิบ ถ้าสั่งของเพื่อนสั่งของเราก็ได้เปอร์เซ็นต์ด้วย ถ้าเพื่อนของเพื่อนไปสมัคร เราก็ยังได้ ได้ด้วย ซื้อของต่อๆกันไป แล้วเราไม่ต้องไปขาย ถ้าเพื่อนเราอะ ถ้าเพื่อนเรา ผูกบัญชีไว้กับ กับแอป เงินเข้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งขายเอง คือเราโพสต์ขายจริง ก็เราซื้อของใช้ด้วย แล้วเราก็ ขายของที่เราไม่ได้ซื้อ ที่เราเนี่ยเราก็โพสต์ขาย ก็ออกมาขาย สมัครครั้งเดียวเราใช้ได้ใช้ได้ตลอด ก็โอเคอยู่นะ เหมือนแอปทั่วไป สมัครง่าย สมัครง่าย ต้องใช้โค้ดทุกอย่าง ทุกอัน ทุกแอปอะ ต้องใช้ ส่วนมากจะเข้าไปเป็นเกมไม่แล้วก็ต้องใช้โค้ด ใครยังใครอยากจะลองสมัครอะ สมัครได้ เกมเนี่ยก็แจกมีลุ้นทุกวันเลย แจกห้าร้อยอะ วันวัน แชร์บอกเพื่อน ได้ทุกวันเลย ถ้าใครอยากลองทำก็ทำได้นะเพราะว่าอันนี้เจ้เพิ่งลองสมัครใหม่ ถ้าจะบอกเป็นรายได้ยังบอกไม่ได้ เดี๋ยวรายได้ยังไงมานี่เพิ่งได้เพิ่งเพิ่งได้ อาทิตย์แรกเพิ่งสามสี่วันนี้ แต่ถ้าใครอยากลองก็ไปลองได้ เริ่มต้น <coughs> สมัครรอบเดียวก็ทำได้ตลอด ไปขาย หลายๆที่ได้ ไม่ต้องขายเอง ให้คนอื่นขายขายเราก็ได้เปลี่ยน สั่งของสั่งของ youpik มา สั่งของ youpik มา ได้เร็วนะไม่ช้าเก็บปลายทาง ได้เร็วมาก <coughs> เจ๊ก็สั่งไปเองด้วยใช้เองด้วยสั่งเองสั่งใหม่ด้วยสั่ง ขาเซลฟี่ จับจับโทรศัพท์อะไม้จับโทรศัพท์กับลิปสติกมาไวมากอะ แต่ร้านค้ามันก็คนละร้านกันไม่รู้ว่าร้านแล้วแต่ร้านเนาะ ลองไปสมัครดูใช้โค้ด ของเจ้ก็ได้เข้าไปเราใช้โค้ดของเจ้ก็ได้ ใครยังไม่มีโค้ดลองเข้า ซื้อของด้วยสมัครแล้วเราซื้อของเลือกซื้อของนั้นได้สบาย ซื้อของก็เปลี่ยนเป็นเงินอีกซื้อของได้ตังค์ซื้อของเราซื้อของกี่ครั้งเราก็ได้ตังค์ทุกครั้ง ได้ตังค์คืน ทุกรอบ เขาคิดเป็นค่าคอม เพื่อนซื้อเพื่อนเพื่อนที่เป็น youpik เราซื้อก็ได้ อยู่ว่างๆเจอเลยมาทำ เขาบอกรายได้ดี แต่ว่าเพิ่งเริ่มทำไง ก็เลยลองมาบอกเพื่อนดูว่าลองไปทำดู รหัสโค้ดก็หนึ่งสามห้าห้าเข้าไปแล้วถ้ากด ถ้าในนั้นถามว่า โค้ดที่เข้าของใครก็หนึ่งสามห้าห้า จินนี่ โค้ดอยู่ด้านล่างนะเก็บติดไว้ให้ เดี๋ยวบางคนลืมไม่มี นี่ไม่ได้เอาไปได้เลย หนึ่งสามห้าห้าเข้าได้เลย สมัครเป็น Youpiker ได้เลย เข้าไปจะสมัครหรือไม่สมัครก็ได้แต่เป็น Youpiker ดีกว่านะ เจว่าเป็น Youpiker เนี่ยโอเคกว่า รายได้เรามีเยอะ แม่บ้านลองเข้าเพื่อนๆลองเข้าไปดู เจทำคลิปไปงั้นเนี่ย แกแกเหงายัง จะถือว่าไม่มีมันใครจะติดตามไม่ตามตอนนี้ไม่รู้ทำไปงั้นทำไปเรื่อยเปื่อย อืม อืม เข้าไปสมัครง่ายๆนะ Youpiker สมัครไม่ยาก นี่ไอที่สมัครแต่ถ้าสมัครแล้วจ่ายตังค์เลยอ่ะได้เป็น Youpiker เลยแต่จะสมัครแล้วให้ไปเก็บปลายทางอ่ะมันก็จะต้องรอให้เขาอนุมัติก่อนถ้าถ้าเงินถ้าของมาถึงเราแล้ว แล้วเราจ่ายตังค์ เขาก็จะสมัครนี่เลย นี่เป็นเลย ได้ใช้บริการของเขาเลย ใช้สิทธิ์ของเขาเลย ของเราที่มีอยู่อ่ะ ขายของเลย มีใครทำแอปอะไร แล้วได้เงินก็บอกเจ้มั่งเด้อ หมาข้างล่างทะเลาะกัน น้องแมว น้ำตาล แป๊บนึง ดอกละ ดอกละ เป็นอะไรเหรอ เป็นอะไรนะอยู่ใกล้ทำไมอยู่ใกล้ไม่ได้อะ ขึ้นมา เร็ว เพื่อนๆไปทำแอปอะไรกันบ้าง แนะเจบ้างก็ได้เนอะ เจก็ ก็ลองดูเฉยๆก็ทำกันก็เลยลองทำดู เป็นช่องทาง ที่บอกไว้หาเงิน ไม่ได้แอปเล่นเกมนะ แต่สำหรับคนอยู่บ้านเนี่ยได้ อืม อย่าไปคิดอย่าไปคิดมากนะเจ๊คิดมือมั่ง นี่มั่ง ช้อนมั่งคนเดียว อืม อย่างเดียว อืม อืม ใครอยากเข้าไปเข้าเลยนะสามหนึ่งสามห้า เข้าโค้ดไปเลย มีอะไรสงสัยก็ ทักเจ๊มา เดี๋ยวเจ๊บอกให้ ไม่ค่อยเก่งหรอกแต่พอ ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าบอกได้เพราะว่าตัวเองเคยทำเข้าไปแล้วไง อืม วันนี้ หมามันเสียงดัง วันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรับหน้าเดี๋ยวเจ๊ ไปถ่ายอะไรเดี๋ยวเจ๊จะมาให้ดู เจ๊ทำ youpik ได้ยังไงเดี๋ยวเจ๊จะมาเล่าให้ฟัง แค่นี้ก่อน บาย